ผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับผมโปรเจกต์ AirDrop ในปีใหม่นะโคตรเยอะเลยนะครับผมขนาดตัวผมเองยังรู้สึกว่า <laughs> ผมจะแชร์หมดมินี่ เข้ามาดูโปรเจกต์ AirDrop ได้ใน Telegram นะฮะ Telegram ผมแจกของนะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น tapfantasy นะครับผมจาก ไหนมา กดเองงงเองแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะนึงนะ โอเคได้แล้ว กดเข้าร่วมนะครับผมวิธีการเข้าร่วมก็ไม่ยากนะฮะเราก็ไปที่ Welcome นะครับผมไม่ใช่เด็ก อ่าฮะเสร็จแล้วแค่นี้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวคืออะไรวะ อ่าฮะ เราก็ไปพิมพ์นะฮะจริงพิมพ์ตามเขาก็ได้ นะกดแฮชแท็กก่อน มีอะไรเหรอไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย รู้สึกจะยืนยันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฮะวิธีการยืนยันก็แค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวแค่นี้จริงๆเหรอเนี่ยแล้วก็ DM อะไรสักอย่างไปที่ บอท New Year Airdrop แล้วก็ที่ New Year Airdrop ไหน New Year Airdrop ปะ New Year Airdrop อันนี้ แล้วก็ไปที่ DM to get Airdrop ไปที่ออกกดไปที่อีกอันหนึ่งนะฮะผมใน Discord อันหนึ่ง ใช่ไหมไม่ใช่สิ เดี๋ยวคืออะไร คุณไม่มีสิทธิ์ส่งข้อความ แล้วมันจะให้เรา DM อ๋อนี่ไง ใช่ ฮะขั้นตอนโคตรง่ายนะครับผมแต่บางทีมันก็อาจจะสับสนมากนะครับผม แท็บกดไปที่Please replay Telegram process บวกโบนัส กดเข้าไป Telegram หา Telegram นะครับผม ขั้นตอนไม่ยากนะครับแต่อาจจะสับสนเล็กน้อยนะเอาจริงๆผมก็สับสนจริงนะเนี่ยทำไปเล่นไป แต่ว่าแต่คุณสับสนเลยผมก็สับสนนะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็กดนะฮะรัวๆโก เขาบอกว่าครั้งหนึ่งนะครับผมได้5นะซึ่งมองว่าอาจจะไม่ได้5ก็ได้เราอย่าไปคิดว่ามันได้5นะครับผม แล้วก็ไปเดี๋ยวอันนี้มัน cocos โคลานกันนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บฮะชวนเพื่อนมารับรางวัล เดี๋ยวนะ ไอ้ส่วนชวนเพื่อนมารับรางวัลคืออะไรฟะ อันนี้ช่างมันนะครับผมไม่ได้ซีเรียสตรงส่วนนั้นนะฮะ แต่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มาดูใน Discord นะฮะ Discord แล้วก็ Peace Process เราไปดูในแรงได้นะครับผม แรงฉันอยู่ไหน Suggestion เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆเห็นว่า วิธีการนะครับผมสรุปให้ฟังนะคือคุณเข้ามานะครับผมเริ่มจาก Welcome ก่อนนะมันจะไม่สามารถใส่อะไรได้นะครับผมแล้วก็กด Tap for Go นะครับผมหรือกดให้หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับจากนั้นปุ๊บมาตรง New Year Airdrop นะครับผมกดเข้าไปที่บอทนะฮะ พิมพ์ข้อความถึงครับแค่นั้นจบแล้วครับผมง่ายๆครับไม่ยุ่งยากครับผม เสร็จปุ๊บมันก็จะมีขั้นตอนให้เราทำนะครับผมจากข้างล่างนะก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปสำหรับคุณนะครับผมสำหรับตัว Airdrop Tap Fantasy นะครับผม Tap Fantasy นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับตัว Tap Fantasy นะ คิดว่าไม่น่ามีอะไรยุ่งยากนะครับในตัวส่วนของ cocos นะครับผมใครที่ไม่ได้สมัคร cocos ไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาของรางวัลมาแจกให้นะครับผมในวันที่5นะครับผมมันจะมีตัว IGO ออกมานะครับผมตัว cocos นะแล้วก็ตัว cocos นะครับผม อ้อยคัน ตัว cocos ของผม อยู่ใน member นะฮะก็ได้ส่วนลดนะครับผมแต่ไม่ได้ชวนใครเลยนะครับเพราะว่า คิดว่าน่าจะไม่มีใครสนใจนะตัวนี้นะก็เลย อีกอันนึงอีกลิงก์หนึ่งก็มีคนเข้าอยู่พอสมควรนะครับผมค่อยว่ากันไม่เป็นไรครับ ผมบอก2เรื่องนะครับผมเรื่องแรกนะครับก็คือตัว drop ของ เอาหายเฉย ตัว drop ของ Tap Fantasy นะครับผมมีโอกาสได้ไหมก็ลองมาดูนะครับมันเป็น Airdrop แบ่งรางวัลนะครับผมซึ่งขั้นตอนวิธีการผมทำให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ไปกดปั๊มนะครับใน Telegram เอานะครับผมวันละหลายๆครั้งก็ได้ครับผมคุยอะไรก็ได้คุยไปนะฮะก็พิมพ์ไปนะฮะจนถึงวันที่3วันที่4นะครับผมโดยประมาณนะครับเขาก็จะมา บอกถึงรายละเอียดให้เราฟังนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะตัว Tap Fantasy เป็นตัวเกมเกมหนึ่งนะครับผมที่ support ใน GameFi นะครับผมแล้วก็ เจ็บลิ้นว่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ support ใน GameFi นะครับผมแล้วก็มี Cocos X ไปด้วยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่หลายคนอาจจะสนใจนะฮะ ตัวลักษณะของเกมคล้ายๆกับ Final Fantasy ยุคแรกๆนะครับผมแล้วก็ รูปแบบของมันก็นะขอดูรูปแบบการเล่นหน่อยผมจำไม่ได้ละผมเคยเข้าไปดูอยู่ตอนแรก
100年前、北に住む魔族は大陸で戦争を起こした。大陸の部族間は共同で北部に対する防衛線を築いた。その後、双方は長期にわたり対峙していた。この半世紀に及ぶ対峙の中で、魔族は次第に文明社会に溶け込み、大陸の人々は平和の光を感じていた。しかし、ある日突然、北に巣食う魔族が国境の村を襲撃した。過去の悲劇が繰り返されぬようにするために、大陸王国は冒険者たちを集めた。
อืม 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 ขยับนั่งงับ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  อันต่อมานะครับผมเป็น Cocos นะสำหรับใครที่ไม่ได้ร่วมอันนี้นะครับผมมาร่วมตรงนี้ได้นะครับมีโอกาสได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับวิธีการทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับผม กดเข้าไปในลิงก์นะฮะที่สุดวันที่4นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะ เรา follow นะครับกด follow เข้าไปทีละอันนะครับผม แล้วก็ Cocos retweet นะครับผมขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับผม retweet ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ join ใน Discord ของเขานะครับผม เข้าร่วม Cocos ขั้นตอนง่ายๆครับผมกด ยืนยันนะครับผมแล้วก็กดไปที่ Capture Bot นะครับโอ้ย จากนั้นเราก็มา Open Discord นะฮะเราก็จะเข้ามาในระบบของเขาได้นะครับปกตินะฮะไม่มีอะไรมีปัญหาแน่นอนนะครับผมสบายๆไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามีตัวตนแล้วนะเราก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมในโลกใบนี้นะฮะ ไม่ใช่ node หลายคนมองว่าตัวนี้เป็น node นะครับไม่เป็นไรอย่าคิดอะไรมากนะครับผม เมื่อเรายืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตามขั้นตอนที่บอกนะครับ ฮะแล้วก็ไปที่ ข้างบนนะครับผมแล้วก็ไปกด continue นะฮะ แล้วก็ไป ไอตัว Second Life นะครับผมกับไอตัว Cocos มันเป็น เจ้าเดียวกันนะครับผมจาก Binance Lab นะฮะ ค่อนข้างมีศักยภาพสูงพอสมควรนะสำหรับใครที่ สนใจนะฮะ เดี๋ยวเด็ก ฉันจอยไปแล้วไม่ใช่เหรอวะใช่ฉันจอยไปแล้ว ไปที่ Telegram นะครับผมแล้วก็ไปกดจอยนะครับผมขั้นตอนผมทำให้ดูแล้วนะทีละขั้นตอนนะครับผมคิดว่าน่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับไม่น่าจะมีอะไร ยุ่งยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค Cocos พอคุณกดเสร็จปุ๊บนะครับผมวิธีการอันนี้เป็น how to นะที่ค่อนข้างละเอียดเท่าที่ละเอียดได้แล้วนะครับผมไปที่ตัว setting ของคุณนะครับผมแล้วก็เลือก edit profile ของคุณนะแล้วก็เลือก ตัว username ของคุณนะครับ จากนั้นกลับมาครับ ไปใส่ตรง username Telegram ของคุณนะครับผมแล้วก็กด add ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ แล้วก็ join Telegram group นะครับผมอันนี้ผมจอยยังวะ ผมจอยกันยังโอเคจอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ continue ครับแล้วก็ลิงก์นะครับไอ้ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่เราไปแจกจ่ายนะครับผมซึ่งผมจะไปแจกจ่ายใน ช่องผมนะ แล้วก็ beep 20ครับผมก็คือ BP ของเราไม่ใช่อันนี้เซอันนี้ BP ของเรานะครับใส่เข้าไปครับผมกด continue ครับ ขั้นตอนทั้งหมดก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมไม่คิดว่ามีอะไรยุ่งยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะน่าจะทำได้กันทุกคนนะครับผมแล้วก็เป็นขั้นตอนของตัว Cocos กับตัว Tap Fantasy นะครับผมสามารถไปรับ AirDrop กันได้นะจนถึงวันที่4นะครับผมวันที่4นี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวนะถ้านี่เหลือ2วันก็เป็น เดี๋ยวนะวันที่3เท่านั้นนะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงทำกระชั้นชิดเหลือเกินนะครับจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำนานขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันเป็นการสุ่มนะซึ่งไอ้ top 200เนี่ยเรามีโอกาสไหมบางคนที่มีเพื่อนเยอะก็มีโอกาสนะครับผมแต่ถ้าคนเพื่อนไม่เยอะก็ไม่เป็นปัญหานะครับ วิธีการขั้นตอนนั้นผมสรุปให้ฟังทั้งหมดแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็โดยสรุปนะครับผมถามว่าคุ้มไหมที่จะทำนะครับผมมองว่า มันเป็นของฟรีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ของรางวัลพอสมควรนะ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมอาจจะมีรางวัล ITO นะครับผมจากตัว Cocos นะครับผมมาแจกให้กับทุกท่านนะครับผมซึ่งต้องดูก่อนว่าเราจะได้เยอะหรือน้อยนะครับผมในตัวของ member ที่ผม สมัครไปนะครับผม โดยประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับสวัสดีครับ